พลังศรัทธาแห่งบุญบารมี ปีนี้จัดยิ่งใหญ่ คณะกรรมการศาลเจ้าพ่อกวนอู ลูกหลานชาวตลาดวัดสิงห์ขอเชิญเที่ยวงาน แห่เจ้าพ่อกวนอู หลวงปู่ศุข อำเภอวัดสิงห์ ครั้งที่ สิบสอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ วันเสาร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม เวลา สิบแปดนาฬิกา ขบวนแห่เซยเกย แห่กลางคืน ชมขบวนแห่ องค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมอันงดงาม การแสดงมังกรทอง เอ็งกอ การเชิดสิงโตในชุดเด็ดดอกเหมย แสงสีเสียงยิ่งใหญ่อลังการ ณ บริเวณวงเวียนและลานอเนกประสงค์ เทศบาลตำบลวัดสิงห์ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม เวลา เจ็ดนาฬิกาเก้านาที พิธีอัญเชิญเทพเจ้า ออกแห่ประทานพร แห่กลางวัน ชมขบวนธงอันงดงาม การแสดงวงโยธวาทิต การแสดงของนักเรียนโรงเรียนต่างๆ ชมขบวนองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิม ยิ่งใหญ่ตระการตา การแสดงมังกรทอง เชิดสิงโต เอ็งกอหล่อโก วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม เวลา สิบเก้านาฬิกา ขอเชิญร่วมประมูลของเจ้า เพื่อความเป็นสิริมงคลของท่านและครอบครัว ทุกคืน เวลา สิบเก้านาฬิกา ชมอุปรากรจีนงิ้วเปลี่ยนหน้า การแสดงพ่นไฟ และแสดงมายากล ณ บริเวณศาลเจ้าพ่อกวนอู ในระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ อย่าลืมและอย่าพลาด พลังแห่งศรัทธา แห่งบุญบารมี จัดงานยิ่งใหญ่ เฮงทั่วหน้า ประชาวัดสิงห์ อยู่เย็นเป็นสุข เหล่าเอียปอห่อเหล่าเอียปอห่อเหล่าเอียปอห่อ